ครับ
ตอนนี้จัดเตรียมพร้อมแล้วค่ะพี่บอล
เตรียมความพร้อมเพราะวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจาก Top Three นะครับเชฟกระทะเหล็กนะครับนั่นคือเชฟบูมกัญญารัตน์เชฟ owner จากชิมเมอร์ชังนะครับจะมารังสรรค์เมนูอาหารจากวัตถุดิบขึ้นชื่อของจังหวัดลพบุรี ให้ทุกท่านได้ลิ้มรสความอร่อยกันเสียงปรบมือต้อนรับเชฟบูมกัญญารัตน์ครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะ
สวัสดีครับเชฟบูมครับ
สวัสดีค่ะ
เชฟสุคนสวยของเรานะครับ Top Three จากเชฟกระทะเหล็กนะฮะวัตถุดิบหลักของเราในวันนี้นะครับเขาบอกว่าจะรังสรรค์เมนูจากจังหวัดลพบุรี วัตถุดิบหลักที่เชฟบูมเตรียมมาเป็นอะไรครับวันนี้
เป็นกระท้อนค่ะ
กระท้อนหวานของเรานั่นเอง และกระท้อนวันนี้บอลเห็นมีแบบวัตถุดิบมากมาย เชฟบูมจะมาในเมนูอะไรครับ
วันนี้เอ่อจะทำเป็นเชอร์เบตกระท้อนค่ะกับน้ำปลาหวาน
เชอร์เบตกระท้อนน้ำปลาหวาน ก่อนที่จะเริ่มต้นเนี่ยบอลถามคำเดียวเลย ทุกคนจะได้มีโอกาสได้ชิมไหมครับเชฟ
มีโอกาสได้ชิมแน่นอนค่ะ เดี๋ยวรอสาธิตเสร็จ
<laughs>
สอนวิธีทำเสร็จ เดี๋ยวจะมีน้องๆเอามาเสิร์ฟ เดี๋ยวรอชิมได้เลยค่ะ
อ่าเป็นฝีมือของเชฟบูมนะครับการันตีโดยสามคนสุดท้ายจากเชฟกระทะเหล็กนะครับเนี่ย
คาดหวังแล้วใช่ไหมคะ
คาดหวังสุด <laughs> นี่นี่พูดคือกดดันไงให้คาดหวังสุด
ก็
ได้เลย
ค่ะ
ๆอ่าวัตถุ
ค่ะ รับรองว่าไม่ผิดหวัง
โอเคอ่ะวันนี้เลือกใช้เป็นกระท้อนจากลพบุรีด้วย
ใช่ค่ะ เป็นสินค้า จี ไอ จากลพบุรีค่ะก็คือจะเป็นกระท้อนสายพันธุ์ปุยฝ้าย
ครับ
แต่ว่าอยู่ที่ตำบลตะลุงค่ะ
อ่า อ๋อนี่
ใช่
เชฟคะเมื่อกี้เห็นบอกว่าเป็นเชอร์เบตใช่ไหมคะ
เริ่มเลยไหม
ใช่
อันนี้เป็นแนวอาหารกึ่งฟิวชั่นใช่ไหมคะ
เป็นไอศครีมค่ะ
เป็นไอศกรีมในเชิง
อ๋อเป็นไอศครีม
ใช่ เป็นไอศครีม ไอศครีมกระท้อนค่ะแต่ถ้าเกิดเราเรียกว่าไอศครีมเนี่ย
บอล
มันจะมีนมมีครีม
อ๋อ
แต่พอมันเป็นซอเบต์เนี่ย มันจะเป็นเหมือนไม่มีพวก dairy product ค่ะ
ครับ ครับ
ใช่
น่าสนใจตรงนี้มีคำว่าน้ำปลาหวานเข้ามาด้วย
เดี๋ยวรอชิม
อ่า
ได้เลย
พร้อมไหมฮะ
ตื่นเต้นแล้วค่ะ
พร้อมนะ
วัตถุดิบเรามีอะไรบ้างก่อนที่จะเริ่มครับ
วัตถุดิบเราจะมีเป็นกระท้อนนะคะ
อ่าโทษนะครับขอโทษครับนี่
ลูกใหญ่มาก
มีการันตีด้วยสินค้าโลโก้ จี ไอ นะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็เราจะมาทำตัวน้ำเชื่อมที่เราเหมือนเอาไปเชื่อม
อืม ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวบูจะมาบอกวิธีทำว่าทำยังไงให้มันกลายเป็นไอศครีมแบบที่ทุกคนไม่จำเป็นต้องมีเครื่องทำไอศครีมก็ทำได้ใช่ค่ะ
ครับ เอาจริงเหรอครับ พอพูดถึงไอศครีมมันนึกถึงความยุ่งยากคือต้องมีเครื่องที่ทำให้มัน
ใช่
มันได้รูปเป็นไอศครีม
ใช่ค่ะแต่ว่าเดี๋ยววันนี้จะมาสอนว่าต้องทำยังไง
ครับ
โดยที่มีแค่เครื่องปั่นน้ำผลไม้ก็พอใช่ค่ะ
อ่าครับ
แล้วก็ทำน้ำปลาหวาน
เริ่มกันเลยไหม
เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยได้ไหมคะ
เริ่มเลย
ได้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะ
อ่ะ เริ่มต้น
เดี๋ยวเราสองคนยืนเป็นกำลังใจให้เชฟด้านบนเวที
น่าจะได้แค่นั้นจริงๆคุณมอส เพราะว่าถ้าบอกว่าจะเป็นผู้ช่วยเนี่ยอาจจะเพิ่มงานให้กับเชฟบูม เชฟบูมอาจจะยุ่งขึ้นไปกว่าเดิม
ใช่ เชฟบอกไม่ต้องช่วยก็ได้ยืนเป็นกำลังใจให้ก็พอ
แค่ยืนดูพอ โอ้ระดับนี้แล้วเชฟบูมของเรานะฮะ เดี๋ยวจะทำให้รีบๆเสร็จเลยนะคะอ่า
เอาน้ำค่ะทำเป็นน้ำเชื่อม บูมมีสูตรเอาไว้ให้สามารถเหมือนเขาขอสูตรมาแล้วก็สามารถเอาไปทำตามได้เลยนะคะ
อ๋อมีสูตรให้นะครับ สามารถเอาไปทำตามได้ทำขายได้ไหมครับ ได้นะไม่ฟ้องทีหลังนะ ไม่ฟ้องทีหลังโอเค
อันนี้ไม่แน่
เออเห็นไหมล่ะ เนี่ย
เชฟบูมคะอันนี้อ่าถ้าอยากได้สูตรอะค่ะจะสามารถติดตามได้จากช่องทางไหนได้บ้างคะ
อ่าสูตรตัวนี้เหรอ
สูตรตัวนี้
ใช่ค่ะสูตรตัวนี้
สูตรตัวนี้มีให้ที่นี่เลย
มีให้แล้วมีให้เดี๋ยวฝากไว้ให้กับทาง
อ่าสำหรับใครที่มาร่วมงานในวันนี้ก็จะได้สูตรการทำไป
ใช่ ใช่ฝากไว้ที่พาณิชย์จังหวัดเลยเพราะว่าเดี๋ยวทุกท่านจะได้แบบว่าเอาไปทำกันด้วยนะฮะบอลเชื่อว่ากระท้อนของลพบุรีมีเยอะครับ
ด้วย อ่า
หลากหลายพื้นที่ แล้วก็กินร้านไหนก็อร่อยคุณมอส แล้วก็กระท้อนสามารถแปรรูปเป็นหลายอย่างได้มากนะครับหนึ่งในสิ่งนั้นคือเชฟบูมกำลังทำอยู่
ใช่ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยมอสแอบได้ยินมาว่ากระท้อนของจังหวัดลพบุรีเราเนี่ยมีหลากหลายสายพันธุ์ด้วยนะคะพี่บอล
ครับ สุดๆครับ
แล้วแต่ละสายพันธุ์เนี่ยก็จะมีรสชาติแล้วก็มีเนื้อสัมผัสที่แตกต่างกันด้วยแต่ว่าก็จะมีเอกลักษณ์นะคะที่มีความหวานอ่าเนื้อดีเนื้อแน่นค่ะ
ใช่ เนื้อแน่นๆใช่ใช่ถูกต้อง
เหมือนจะมีที่มอสจำได้นะพี่บอลก็จะมีพันธุ์
ในฐานะที่ดากระท้อนจำอะไรได้
<laughs> จำจำได้ไม่เยอะค่ะเพราะว่าหลายปีนานมาแล้วค่ะแต่ว่าที่มอสเคยชิมแล้วก็เคยกินเลยก็จะมีพันธุ์อ่าปุยฝ้ายที่เชฟกำลังทำอยู่นี้นะคะแล้วก็พันธุ์ทับทิมนะคะไม่ไม่ทราบว่ามอสเรียกถูกใช่ไหมคะท่านรองผู้ว่าคะ
ครับ <laughs> ครับ ครับ นี่ ถ้าเรียกผิดเดี๋ยวท่านรองจะลิฟตำแหน่งคืน
ถูกใช่ไหมคะ รีบตำแหน่งคืนเลย
ถูกต้อง
<laughs> ต้องต้องคืนเงินรางวัลด้วยไหมคะ
<laughs> อาจจะไม่ เพราะผ่านมาหลายปี
โอเคได้เลยค่ะ
โอ้โห ไม่พี่มดเป็นมิสแกรนด์ไทยแลนด์
เป็นมิสแกรนด์ไทยแลนด์ค่ะ
แต่เขาเคยเป็นแบบว่าธิดากระท้อนหวาน
ใช่ค่ะ
เอ้า เชฟบูมถามว่าอันนี้เราพูดเรื่องจริงกันอยู่ไหม
ใช่ค่ะ เชฟไม่เชื่อ
นี่แหละ เมื่อเราตั้งการทำอะไรที่มันจริงจังสักครั้งหนึ่งในชีวิตก็จะเจออะไรอย่างนี้ สุดยอดมากเลย ไม่โดน อันนี้จริงจัง
เชฟเริ่มระแวงแล้วค่ะเพราะเชฟบอกว่าที่ผ่านมาโดนหลอกมาเยอะ
อืม อ๋อ
แต่ว่างานในวันนี้เราไม่หลอกค่ะเราไม่ไม่หลอกค่ะไม่หลอก
อันนี้ส่วนตัวนะ ไม่หลอกไม่หลอกของดีจริง อันนี้เอาลงไปแช่เป็นอะไรครับ
ใช่
ที่เอาไปแช่ตอนนี้นะคะที่บูมทำอยู่ตอนนี้จะมีทำเป็นตั้งเป็นน้ำเชื่อมค่ะแล้วก็จะมีตัวนี้เป็นกระท้อนเอาไว้แช่ในน้ำเกลือด้วยความที่มันไม่อยากให้มันตัวเกลือมัน absorb เข้าไปในกระท้อนเยอะค่ะก็เลยต้องทำตามสูตรส่วนตัวนี้ก็เหมือนกันที่เป็นน้ำเชื่อมถ้าเกิดเราทำให้มันมีความหวานมากเกินไปเวลาไปทำซอเบต์เวลาที่แบบเหมือนเราทำน้ำปลาหวานแล้วเอาเข้าช่องฟรีซอย่างเงี้ย มันจะไม่ไม่ขึ้นเป็นตัวไอศครีมหรือน้ำแข็งเพราะฉะนั้นแล้วมันต้องตรงตามสูตรเพราะว่าเรื่องมันมีเรื่องของเด็กความหวานด้วย
โอ้โห นี่คือการพูดคุยกับเชฟ สุดยอด
วันนี้นะเป็นแบบโอกาสดีของเราสองคนมากที่ได้มายืนดูเชฟทำในระยะใกล้ๆประชิดเลยพี่บูอล
ดีมาก ถ ก ถูกต้องครับ แล้วก็ภูมิใจแทนพี่น้องลพบุรี เพราะว่าเชฟให้เกียรติแล้วก็มารังสรรค์เมนูของคนลพบุรีด้วย
ใช่ค่ะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มอสตื่นเต้นอ่ะพี่บอลคือ
เพราะว่าถ้า ครับ ยังไงน้อง
น้ำปลาหวาน
ครับ
มันจะไปรวมอยู่ใน
นั่นน่ะสิ
เซอร์เบย์ได้ยังไง
ก็ต้องรอดู
อันนี้คือสิ่งที่ตื่นเต้นเพราะว่าปกติอะเรากินกระท้อนน้ำปลาหวานจะเป็นอาของว่างทานเล่นใช่ไหมคะเหมือนจะเป็นอ่าน้ำปลามันก็จะเป็นเค็มๆเนาะแล้วก็ส่วนเซอร์เบย์ค่ะเราก็จะคุ้นชินในการเป็นของหวาน
เลย ครับ ครับ
ฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะมีคำถามว่าเอ๊ะแล้วมันจะมีความเข้ากันไหมอ่ามันจะลงตัวหรือเปล่านะคะเดี๋ยววันนี้เรามาลองชิมการรังสรรค์ฝีมือจากเชฟกัน
มันจะเข้ากันไหม อ่ะรอดู ระดับ อ่า ระดับเชฟบูมแล้ว
อ่า
กดดันไปเรื่อยๆ กดดันเชฟบูมไปเรื่อยๆ แต่ไม่เป็นไรพอ โอ้ ผ่านรายการมาขนาดนั้นแล้ว
เชฟคะอันนี้กระท้อนนี่คือเราใช้ส่วนไหนอาของกระท้อนที่เอามาทำเป็นเมนูในวันนี้คะอ๋อใช้เป็นส่วนเนื้อนะคะ
ใช้เป็นส่วนเนื้อแต่ ส่วนเม็ดอย่าเพิ่งทิ้งได้ไหมอ่ะ
<laughs> พี่บอลจอง
บอลเป็นคนกินกระท้อนมันชอบกินเม็ดกระท้อนมากนะครับ แต่ก่อนกินแต่เม็ดนะครับ แต่ว่าพอไปกินกระท้อนลพบุรีแล้วเนี่ย เอาจริงๆสารภาพไหม ไปอยู่ลพบุรีได้กินกระท้อนแบบกินเนื้อกระท้อนกินอะไรไปอร่อยตอนไปกินอยู่ที่ลพบุรี เพราะปกติแล้วไม่ค่อยกินเนื้อ
อ๋อพี่บอลก็ไปอยู่ลพบุรีมาสี่ปีฮะพี่บอลในฐานะที่อยู่ลพบุรีมาสี่ปีพี่บอลกินกระท้อนของลพบุรีทุกปีไหม
สี่ปีครับ จ๋า ทุกปีครับบางปีไปถึงสวนเลย
ทุกปีเลยใช่ไหมคะ อ่า
บางปีไปถึงในสวนเลยนะฮะ มีปีหนึ่งที่ท่านพ่อเมืองลพบุรีไปเปิดสวนเลย เราก็ต้องไปสิน้อง เออ
เรียกได้ว่าเป็นของดีที่เราพลาดไม่ได้เลยจริงๆกระท้อนอ่ะบางที่ในกรุงเทพหาซื้อยากมากนะคะ
สุดยอด พลาดไม่ได้ แล้วเป็นสิ่งที่แบบ ครับ ยาก น้องรู้ไหมว่าเวลาฤดูกระท้อนลพบุรีมาถึงพี่ไปเยี่ยมใครเนี่ย พี่สบายใจมาก พี่ไม่ต้องคิดว่าพี่จะเอาอะไรไปฝาก
หิ้วกระท้อนไปฝากได้เลย
หิ้วกระท้อนเลยไม่ขายหน้า
อ่า
เพราะกระท้อนลพบุรีไปฝากใครก็ไม่ขายหน้า อร่อย แล้วถ้าไม่ใช่ฤดูกระท้อนก็มีอีก
ค่ะ
ปลาส้มฟัก
อ่าปลาส้มฟัก
<laughs> อ่าอยากรังสรรค์เมนูจากปลาส้มฟักไหม เจอกัน
เจอกันนะ
เสาร์เนี้ยทำอะไร ปลาส้มฟักเหรอ เอาอันนี้มันไม่รู้มาก่อน มันไม่ได้ spoil นะฮะ วันเสาร์เดี๋ยวเชฟภูมิจะมารังสรรค์เมนูจาก เออฝากไปให้กินด้วยนะ
ปลาส้มฟัก
<laughs> ทำไม สุดยอดเลย
เมื่อกี้พี่บอลพูดซะมอสอยากเดินลงไปบูธข้างหน้านะไปซื้อกระท้อนกลับบ้าน
น้องไปเลยกระท้อนอร่อยทุกเจ้าจริงๆนะครับ และยิ่งถ้าไปงานเทศกาลกระท้อนลพบุรีเนี่ย ก็จะมีแต่ละเจ้าเนี่ยมีการแปรรูปหลากหลายครบทั้งหมดเลยนะฮะ โอเค
หลังหลังจากที่เออเราทำน้ำเชื่อมตัวนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะจริงๆแล้วถ้าเกิดหลังจากขั้นตอนนี้คือเราจะรอให้มันเย็น
ครับ
แล้วอันเนี้ยก็คือเราจะแช่ไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงเพื่อให้มันไม่ดำแล้วก็ให้มัน
หนึ่ง
absorb ความเค็มเข้าไป
ครับ
เวลาที่หวานเจอกับเค็มในไอศครีมมันก็จะพอดีมีความเปรี้ยวเล็กๆจากกระท้อน
อ๋อ
ใช่
ครับ อ่ะ
แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวเราจะรัดขั้นตอนให้ดู
เราจะรัดให้ดูว่าสมมุติว่าผ่านไปแล้วหนึ่งชั่วโมง และอันนี้ก็เย็นแล้ว บึ้ม
แต่การทำจริงๆต้องรอให้น้ำเชื่อมที่เราต้มไว้นะคะ
ไป รอ
เย็นตัวก่อนนะคะ แล้วถึงจะใส่กระท้อนลงไปนะคะ
ว้าว
แค่เห็นก็เปรี้ยวปากแล้วอะพี่บอล
จริง
จะเอาไปปั่นค่ะ ปั่นแบบว่าให้ถ้าเกิดสมมติว่าใครชอบกินเป็นแบบเนื้อเนียนๆก็ปั่นให้ละเอียดไปเลย แต่ถ้าเกิดใครชอบทานให้มันมีความทานเข้าไปแล้วยังเจอเนื้อกระท้อนอยู่ก็ปั่นไม่ต้องละเอียดมาก
ใครชอบกรุบกรุบก็ปั่นไม่ต้องละเอียดมาก อ่า
อันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือปั่นของเชฟที่สะดวกรวดเร็วนะคะ
เครื่องปั่นของเชฟกับเรามันไม่เหมือนกันจริงๆ
หนูหนูคิดว่าเชฟจะมีโถปั่น
ความหมายของมันเครื่องปั่นก็คือ พรึง แบบนั้นใช้ได้นะครับเออสบายใจ
แบบนั้นก็ใช้ได้ใช่ไหมคะอ่า โอเค พ่อแม่พี่น้องท่านไหนที่มีเครื่องปั่นอยู่ที่บ้านแล้วไม่ต้องไปซื้อเครื่องใหม่นะคะ
อ๋อ
สามารถใช้เครื่องปั่นที่บ้านเราได้นะคะ
อ๋อแต่อันนี้คือเครื่องปั่นแบบเชฟไงคุณ ไปแล้ว
ใช่อันนี้ก็จะเร็วไง ได้ ได้ อ่า เนื้อสัมผัสที่เนียนนะคะ
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เครื่องใช้ไฟฟ้าเขาก็มีแบบทำมามีโหมดสมูทตี้แล้วนะพี่บอล
มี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 แล้วมีแล้ว นี่เดี๋ยวใครช็อปในงานนะครับ อย่าลืมส่งคูปองตอนเย็นแบบแต่ละวันเขามีการจับรางวัลเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วยนะครับ
อ่า
ยิ่งซื้อเยอะยิ่งมีสิทธิ์ลุ้นเยอะ
ใช่ค่ะ ก็ตั้งแต่ยอด สามร้อย บาทขึ้นไปก็จะได้รับคูปองนะคะ
ใช่ ถูกต้องพลาดไม่ได้
อย่าลืม พลาดไม่ได้เลยคืออย่าลืมเขียนชื่อเบอร์โทรศัพท์นะคะ แล้วหย่อนลงไปในกล่องนะคะ เพราะไม่งั้นถ้าเกิดเขียนแค่ชื่อแล้วไม่ใส่เบอร์โทรศัพท์ไปด้วยติดต่อไม่ได้อาจจะพลาดโอกาสการ
ติดต่อไม่ได้ ครับ ครับ ว้าวยังไงบ้างครับ
รับรางวัลไปนะคะ
จากนั้น
ก็คือพอเราปั่นเสร็จใช่ไหมคะ เราจะแช่ในตู้เย็นก่อนหนึ่งชั่วโมง พอเราแช่ในตู้เย็นเสร็จปุ๊บค่อยเอาเข้าช่องฟรีซที่ทำแบบนั้นเพราะว่าให้เขามีความเย็นถ้าเราเอาเข้าช่องฟรีซเลยมันจะเกิดเกล็ดน้ำแข็งที่มันขึ้นเป็นผลึกมันจะทำให้เนื้อสมูทตี้ของเรามันกินเข้าไปแล้วมันกึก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 อะไรประมาณนี้คราวนี้หลังจากที่เราแช่เข้าช่องฟรีซเข้าจนแข็งเป๊กแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
เอามาปั่นกับเครื่องปั่นอีกทีหนึ่งแล้วเข้าช่องฟรีซคราวนี้กินได้แล้วแค่นี้เลย
โอ้โห นี่คือเสร็จเรียบร้อย เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วจะเป็นยังไงอะครับ จะเป็นไอศกรีม แล้วน้ำปลาหวานยังไง อ่ะเริ่มเลยไหมอ่ะน้ำปลาหวานก่อนน้ำปลาหวาน
อ่าขั้น นี่แหละนี่แหละขั้นตอนเนี้ยคือสิ่งที่แบบตั้งตารอมากๆเลยว่า
เออ สุดยอด
เขาจะเข้ากันได้ยังไง
เจอ ตังมอฉี่ตังมอ
ชีเสิร์ฟค่ะชีเสิร์ฟ
<laughs> ชีเสิร์ฟ เดี๋ยวชีจะเสิร์ฟ อ่า ในระหว่างนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที อย่าลืมนะครับ เรามีความสนุกแรกจากศิลปินคนแรกประจำวัน วันนี้พบกับก้านตองทุ่งเงินนะครับ เจ้าของเพลงจือบอ
อ่าจือจือบอ
จือบอ จืออยู่ จือบอนะฮะ กุหลาบ อู้หลากหลายเพลงเลยจากก้านตองนะครับ
มีแต่ผลงานเพลงเพราะๆทั้งนั้นเลยนะคะสำหรับใครที่เป็น
เพราะเพราะวันนี้
เอฟ ซี พี่ก้านตองก็
ใช่
รอรับชมคอนเสิร์ตก่อนแล้วค่อยกลับบ้าน
แล้วจือไหม จือบอ
ไม่จือค่ะ
หลาบไหม
ไม่
โอเค โอ้โหยทำไมมันกลิ่นหอมมาแล้วอะน้ำตาลหอมๆเลย
ตาลมะพร้าวนะคะ
อ่า
ครับ
ก็เลือกใช้ที่แบบว่าไม่ผสมน้ำตาลทราย
อ๋อ
พอเราใส่
ก็คือเป็นวัสดุวัตถุดิบธรรมชาติ
ใช่ค่ะ
อืม
ก็คือเขาจะหอมน้ำตาล เราจะเคี่ยวกับน้ำจนเขากลายเป็นคาราเมลนิดหนึ่ง แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไป
ครับ
ครับผมรอสักครู่
อ่ะ รอสักครู่กำลังเคี่ยวให้ดู
อันนี้ขอแอบถามนิดนึงได้ไหมคะเชฟว่า
ว่า
อันนี้จะเป็นในส่วนของอ่าซอสราด
ซอสค่ะ
อ่า
แต่จริงๆ ถ้าเกิดใครอยากจะแบบไม่ใช่ซอสราดในขั้นตอนสุดท้ายที่หลังจากที่แช่ freeze ใช่ไหมคะ แล้วก็มาปั่นแล้วก็เข้า freeze อีกรอบหนึ่งอะตอนนั้นอะก็คือเหมือนราดลงไปในที่ที่เราทำเป็นผสมเข้าไปเวลาเราตักเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
มันก็จะมีทั้งเนื้อไอศครีมแล้วก็
แล้วก็
มีทั้งเนื้อน้ำปลาหวาน
อ๋อ
คนๆได้
ได้เลย
ก็คือสามารถทำได้ทั้งสองแบบ
เลย
อ่า เชื่อว่าหลายคนลุ้นเหมือนวันว่าหน้าตาตอนเสร็จเรียบร้อยจะเป็นยังไงแล้วก็อยากชิมแล้วนะครับ ระหว่างแข่งขันในรายการกับทำตอนนี้อันไหนยากกว่ากันฮะ
ตอนนี้ค่ะเพราะว่าเออมีคนถามเยอะ
<laughs> หมายความว่าให้หยุดถามถูกไหม
ถามได้
โอเค
สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านไหนนะคะที่แวะเวียนนะคะมาเดินเยี่ยมชมงานในวันนี้นะคะก็ขอเรียนเชิญได้เลยนะคะที่บริเวณด้านหน้าเวทีนะคะตอนนี้นะคะเราก็มีการสาธิตนะคะการทำอาหารเมนูพิเศษนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีการเสิร์ฟให้กับทุกๆท่านได้ชิมกันด้วยค่ะ
ครับ ครับ ถูกต้อง ใช่ วันนี้เราได้เกียรติจากเชฟบูมนะครับ
อันนี้ไฟต้องเป็นไฟอ่อนหรือว่าไฟแรงคะเชฟไฟกลางนะคะ
เชฟบูม ใช้ไฟกลางๆ แล้วก็เคี่ยว อุ้ยมันเริ่มใสแล้วอะมันเริ่มใสแล้ว
ข้างบนเวทีกลิ่นหอมมากเลยค่ะทุกท่าน
ถูกต้อง
กลายเป็นคาราเมลแบบนิดนึงให้มันมีกลิ่นที่แบบเขาเรียกว่ากลิ่นที่เป็นน้ำตาลไหม้เล็กๆพออย่าไปสุดนะคะมันจะกลายเป็นไหม้ของจริงค่ะ
เอาไม่เล็กๆอย่าไม่เลย ไม่เล็กๆพอนะครับ คุณโอรานอยากจะลองชิมไหมครับ เดี๋ยวได้สิทธิ์นั้นตอนท้ายนะครับท่าน
น้ำปลาลงไปนะคะ แล้วก็ชิมให้มันมีความรสชาติที่เราชอบให้หวานนำนะจ๊ะขนมหวานอย่าเค็มนำเด้อ
ขนมหวานต้องหวานนำ แต่ขนมหวานมีมีอันนี้ด้วย
มีพริกกับหอม
มีพริกมีหอมด้วยเหรอ
มันมันจะขาดไปไม่ได้มันต้องมีกลิ่นที่แบบเขาเรียกว่ากลิ่นที่แบบเหมือนเรากินเข้าไปเราไม่เห็นบางคนไม่รู้แบบกินเข้าเฮ้ยกลิ่นอะไรอะแต่ว่ามันมีอยู่นึกออกไหมคะเข้าใจที่ผมพูด
เข้าใจเข้าใจ ไม่เห็นแต่มีอยู่ เอาแค่กลิ่นมา อื้อหืออยากจะให้ทุกท่านได้กลิ่นแบบบนเวทีกับเรามากตอนนี้ครับ
กลิ่นหอมมากค่ะตอนนี้นึกถึงกระท้อนทรงเครื่องมาก <laughs> พี่บอล
อร่อย พี่ชอบมากเลย
ใช่
กระท้อนทรงเครื่อง
จริงๆแล้วหนึ่งในผลไม้ที่มอสชอบนะคะกระท้อนก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะแต่ว่าในเขตกรุงเทพมหานครบางพื้นที่หาซื้อได้ยากอย่างบ้านมอสเนี่ยไม่ได้อยู่ใกล้ตลาดเลยค่ะพี่บอล
ครับ ไม่บางทีหาซื้อก็ไม่อร่อยน้องจริง
ใช่แต่ว่ามันก็จะมีทุกวันนี้สะดวกสบายก็คือเราสามารถกดซื้อผ่านแอปพลิเคชันได้
ๆครับ ใช่น้องสั่งได้เลยผู้ประกอบการของลพบุรีหลายหลายท่านทำเป็นออนไลน์กันแล้วเริ่มมีส่ง่ละยังไงฮะ
อ่า ใช
หลังจากที่กลิ่นเขาเข้าไปในตัวซอสแล้วเราบีบมะนาวลงไปนิดนึงเป็นเทคนิคเพื่อหนึ่งให้มันไม่อ่าตัวน้ำตาลมันไม่ตกเป็นทรายแล้วก็มันจะมีความแบบกินเข้าไปแล้วมันไม่มีแค่มันไม่มีแค่หวานแล้วก็เค็มมันจะมีความแบบเอ๊ะอะไรวะนั่นแหละค่ะคือมะนาว
นั่นแหละค่ะคือมะนาว เอ๊ะอะไรวะนั่นแหละค่ะคือมะนาวโอเค
ก็อาจจะหมายถึงว่ามีอ่าอมเปรี้ยวอมหวานนิดๆเค็มหน่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่ แต่ทั้งหมดนี้มันจะไม่เห็นไง เขาจะไปแค่กลิ่นแค่รส
ไปแค่กลิ่น
แต่ภาพจะไม่มี
รสสัมผัส อ่า
เพราะว่าเขาจะทำการกรอง
กรอง
ที่เราสงสัยกันว่ามีทั้งพริกมีทั้งหอมมีทั้งอะไรอย่างเงี้ย มันจะไปยังไงอะ
คราวนี้เดี๋ยวรอชิมได้เลยค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยมันจะเป็นยังไงคุณน้อง คุณเชฟ อ่า อยากแล้วอยากเห็นแล้ว และเมื่อเรียบร้อยแล้ว ก็จะกลายเป็นเชอร์เบตนะครับ กระท้อนน้ำปลาหวาน ซึ่งเป็นเมนูที่หลายคนเคยกินกระท้อนน้ำปลาหวานเคย แต่เมื่อเป็นเชอร์เบตแล้วเนี่ย
ค่ะ
จะเป็นยังไงบอลเชื่อว่าหลายคนก็อยากจะทราบถึงรสชาติ
ใช่เราสองคนที่อยู่บนเวทีก็อยากจะ
ครับ
ลองชิมเหมือนกันอยากจะรู้ว่ารสชาติจะออกมาเป็นยังไงและอีกหนึ่งอย่างที่อยากจะรู้ก็คือใส่พริกลงไปด้วยแล้วเนี่ย
ใช่ ครับ จะเผ็ดไหม
จะออกเผ็ดไหม
อืมต้องลองชิมครับ
อ่า
ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งการแปรรูปผลิตภัณฑ์ที่เป็นการต่อยอดนะครับ
ต่อ
เพราะบางทีปัญหาสินค้าล้นตลาดกระท้อนเนี่ยถ้าขายเป็นลูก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 บางทีอ่ะ
กินไม่ทัน
ก็ล้นตลาดคนกินไม่ทัน แต่ว่ามีการแปรรูปต่อยอดให้น่าสนใจ
ค่ะ
อันนี้เทรนด์ผู้บริโภคยุคใหม่ ชอบแน่นอนสินค้าอะไรอย่างนี้นะฮะก็จะทำให้
ใช่
การเพิ่มช่องทางการจำหน่ายให้กับกลุ่มผู้ประกอบการด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับ
แล้วก็ทำให้เราเนี่ยรังสรรค์เมนูที่ไม่ซ้ำไม่จำเจ
ครับ
อาออกมารับประทานหรือเราจะทำขายก็ได้
ได้
อ่า
อีกหนึ่งสินค้าแปรรูปที่บอลไปลพบุรีแล้วได้ทานก็คือเป็นไอศกรีมกระท้อน แล้วเขาทำเป็นแบบว่าเป็น signature ของจังหวัดคือแบบว่าเป็นรูปประตูวังใช่ไหมครับท่านครับเป็นแบบไอศกรีมกระท้อนเป็นรูปประตูวังเป็นรูปลิงอย่างนี้
อ่า ที่เวลาที่อ่ามอสเห็นครั้งหนึ่งตอนที่จัดงานวังนารายณ์
ครับ คุณก็ไป
ใช
งานวังนารายณ์ใช่
่ แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ชิมเลยค่ะ
<laughs> ร้านปิดก่อน
ร้านปิดก่อนตลอดเลยเพราะว่า
<laughs> งั้นเดี๋ยว
เราไปช่วยงาน
อ่า
แล้วกว่างานจะเสร็จก็ดึกแล้ว
ดึกแล้ว
ไม่ทันร้านไอศครีมสักครั้งหนึ่ง
อ่าอ่าขออนุญาตนะครับเชฟไปทำการปรุงโอ้โหทำไมหน้าตาดีอย่างนั้นล่ะ
โอ้โหใกล้แล้วนะคะ ทุกท่านใกล้จะได้ชิมกันแล้วค่ะอดใจรอสักครู่หนึ่งค่ะตอนนี้
ถูกต้อง เชฟลงไปปั่นไอศกรีมสักครู่เดียว
อ่า
เพื่อสำหรับเสิร์ฟวันนี้ทราบมาว่าทำเพื่อสำหรับเสิร์ฟห้าสิบที่เลย
อ่าห้าสิบที่เท่านั้นนะคะสำหรับใครที่ยัง
ถูกต้องบอลกับมอสคนละสิบที่
ทุกคนไม่ต้องกินเลย
มาแล้วเอาเสียงปรบมือเลยครับนี
<laughs> เราเราจะกิน นี่หน้าตาสวยงามมากค่ะ
่ ว้าว
อันนี้ก็คือให้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนะคะท่านชิมก่อนเป็นท่านแรกเลยนะคะ
ต้องรี ครับ ถูกต้องประธานในพิธีของเรานะเดี๋ยวให้พี่ๆสื่อได้บันทึกภาพสักครู่เดียวนะครับ
รวมไปจนถึงท่านพาณิชย์นะคะจังหวัดลพบุรีนะคะสองท่านแรกนะคะที่ได้ชิมเมนูสุดพิเศษในวันนี้ค่ะ
ถูกต้อง สุดยอด ว้าวนั่นคือเป็นเมนูเชอร์เบตกระท้อนน้ำปลาหวานนะครับน่าอร่อยมากนะครับท่านต้องชิมแล้วท่านต้อง recap ให้บอลนะครับว่ารสชาติเป็นอย่างไรเพราะท่านจะได้ชิมก่อนเริ่มเลยครับว้าวเดี๋ยว
เราลงไปสัมภาษณ์ท่านด้านล่างไหมคะพี่บอล
ดีมากเลยครับอยากจะสัมภาษณ์อยากจะทราบอันนี้คือยังไงฮะเอาอันนี้ display หน้าตาจะสวยงามแบบนี้นะครับ
อ่า อ่ะเดี๋ยวให้เชฟอธิบายสักนิดนึงค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเชอร์เบตนะคะ กระท้อนน้ำปลาหวานค่ะ ตัวเชอร์เบตอย่างที่เราเอาไปทำนะคะ ก็คือเอาตัวกระท้อนของตะลุงไปทำเป็นตัวไอศครีม
ครับ
เสร็จแล้วนะคะ ราดด้วยน้ำปลาหวาน ข้างบนจะเป็นกุ้งแห้งฝอยค่ะ มีตัวกระท้อนสดด้วยค่ะใส่ลงไป
อ๋อ โอ้
เป็นหน้าตาประมาณนี้ค่ะ
หืม มันมันจะเก็บอาการน้ำลายไหลไม่ได้แล้วไม่อยากจะพูดแล้วอ่าสุดยอด
หน้าตาสวยงามน่ารับประทานมากๆเลยค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราเคลียร์บนเวทีสักครู่เดียวนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเสิร์ฟทุกท่านนะครับ
เดี๋ยวเราจะมีไอศครีมนะคะ เสิร์ฟให้กับแขกที่มาร่วมงานในวันนี้ทุกๆท่านนะคะจำนวน
ถูกต้อง
ห้าสิบ เสิร์ฟด้วยกันนะคะ
ว้าวสุดยอดมากๆเลยทีเดียวนะครับ ขออนุญาตนะครับ ท่านประธานในพิธีวันนี้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีท่านประยูรศิริวัลท่านได้ชิมแล้วท่านครับ ช่วย recap รสชาติ เนื้อสัมผัส หรือว่าอารมณ์ที่ท่านได้ชิมเป็นครั้งแรกหน่อยสิครับ
ครับก็จริงๆเมื่อพูดถึงกระท้อนนะครับ ก็ กระท้อนตะลุงเป็นสินค้า จี ไอ ของของจังหวัดลพบุรีเรานะครับเราได้รับ
ครับ
มาตรฐาน จี ไอ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยกรมทรัพย์สินทางปัญญานะครับ
ครับ
ลักษณะเด่นของของกระท้อนตะลุงก็คือว่าผลกลมผิวบางรสหวานเนื้อฟูเขาบอกหวานสะดุ้งต้องกระท้อนตะลุงลพบุรีแต่ท่านอย่าเชื่อผม
ครับ
ท่านต้องไปลองลิ้มรสเอง
อ่า
ซึ่งในส่วนของของกระท้อนนะครับในในสิ่งที่เรา เคยทานกันส่วนมากก็จะเป็นในส่วนของไม่ว่าจะเป็นกระท้อนลอยแก้ว
ครับ
ค่ะ
กระท้อนแช่อิ่ม กระท้อนทรงเครื่อง กระท้อนหยี กระท้อนกวน แต่วันนี้พบมิติใหม่นะครับกระท้อนสามารถนำมาแปรรูปเป็นอาหารหวานเชอร์เบตนะครับ
ครับ
ซึ่งรสชาติอร่อยมากครับ อร่อยมากครับก็
เป็นยังไงกันบ้างครับ รสชาติมีความเปรี้ยวความหวานหรือยังไง
มี คือต้องบอกมีความนัวครับ
อา
นัว นัวแสดงว่านัว่นัวรวมกันทั้งหมด
มันมันมีหลายรสชาติรวมกันทั้งความหวานความเปรี้ยว ความมันคือ นัวนัว
นัว แล้ว แล้วเนื้อสัมผัสของน้ำปลาหวานได้กลิ่นไหมครับ ยังไง
ได้ได้กลิ่นครับแต่ว่าพอมารวมกระท้อนคือตัวตัวตัวเนื้อกระท้อนที่ไปทำเป็นเชอร์เบตมันมีความเนียนนะครับ แล้วเมื่อรวมกับตัวน้ำปลาหวานที่ที่ราดลงไปข้างบนมันทำให้รสชาติมันมันเข้มข้นแล้วก็เป็นอีกรสชาติหนึ่ง
อ๋อ
ซึ่งซึ่งผมผมว่าคนที่ที่ทานกระท้อนจะจะติดใจนะครับ
นาน
แล้วก็สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกคือว่าในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ถึงวันที่ สองกรกฎาคม
ครับ
ในส่วนของลพบุรีเราเรามีเทศกาลของกระท้อนหวานและก็ของดีลพบุรีที่หน้าที่ว่าการอำเภอเมืองลพบุรี
ครับ
เพราะฉะนั้นในวันนี้ในส่วนของท่านที่ที่ทานกระท้อนวันนี้ ถ้าเกิดติดใจท่านไปเลือกซื้อได้อีกครั้งหนึ่งที่หน้าที่ว่าการอำเภอเมืองลพบุรี ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ถึงวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ครับ
ว้าว สุดยอดมากๆ ท่านเชิญชวนตอนนี้ทุกท่านจะได้ร่วมกันชิมนะครับ ท่านพาณิชย์จังหวัดครับ ในฐานะเป็นหน่วยงานหลักในการจัดงานแล้วก็ได้ชิมวันนี้
ค่ะ
เป็นไงบ้างครับ เนื้อสัมผัสรสชาติของเราอร่อยไหมฮะ อร่อยมากการันตียกนิ้วให้เลยนะครับ
ยกนิ้วเลยเยี่ยมแบบนี้เลยค่ะ
โอ้โห ทุกท่านได้ชิมกันแล้วนะครับ ทุกท่านเลยจริงๆนะฮะ วันนี้ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดด้วยกับเราด้วย ก็ได้ชิมด้วยนะครับ นี่ คุณโอรานก็กำลังชิม เป็นไงบ้างครับท่านเนื้อสัมผัสหรือยังครับ <laughs> อร่อยนะครับ
เอาง่ายๆเลยก็คือเรียกได้ว่าคำว่านัวของท่านประธานในพิธีเนี่ยมีครบทุกรสชาติกินแล้วจะติดใจอร่อยไม่รู้ลืมอย่างแน่นอนค่ะ
ถูกต้อง โอ้โห สุดยอดมากๆเลยทีเดียวนะครับ ต้องบอกว่านี่คือความพิเศษที่เรานำมาฝากในพิธีเปิดนะครับ รังสรรค์โดยเชฟคนเก่งของเรานั่นคือเชฟบูมกัญญารัตน์นะครับ เชฟ owner จาก Shimmer at Chang นะครับ ที่นำมาเสิร์ฟให้กับทุกๆท่านนะครับ
ตอนนี้พี่ๆทีมงานนะคะก็ทยอยเสิร์ฟนะคะไอศครีมนะคะเชอร์เบตที่ทำจากกระท้อนนะคะก็สำหรับแขกผู้มีเกียรติท่านไหนนะคะอยากจะลองชิมนะคะห้าสิบเสิร์ฟเนาะตอนนี้เราก็ทยอยเสิร์ฟมาเรื่อยๆนะคะ
สุดยอด
ก็ขอเรียนเชิญได้ที่งานนะคะลพบุรี Market Fest ค่ะ
ถูกต้องแล้วนะครับ นี่คือเทศกาลของดีของเด็ดลพบุรีนะครับบรรยากาศแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น เชฟบูม spoil ไว้แล้วว่า เดี๋ยววันเสาร์เรายังมีอีกหนึ่งเมนูที่จะรังสรรค์จากของดีลพบุรีนั่นก็คือปลาส้มนะครับ
ค่ะ
ปลาส้มฟักลองดูว่าปลาส้มฟักลพบุรีจะมารังสรรค์เป็นเมนูอะไร
อ่าพลาดไม่ได้เลยค่ะ
พลาดไม่ได้นะครับ สุดยอดมากๆเลยทีเดียวนะครับ รวมไปถึงวันนี้ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเดี๋ยวเราจะมีมินิคอนเสิร์ตจากคุณก้านตองทุ่มเงินด้วยนะครับ
เรียกได้ว่างานที่จัดขึ้นนะคะในวันนี้นะคะก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้นะคะรวมไปจนถึงตลอดทั้ง ห้า วันนะคะวันจนถึงวันที่ สอง มิถุนายนนะคะมีกิจกรรมให้ทุกท่านนะคะได้ร่วมใช้สอยนะคะซื้อสินค้าจากผู้ประกอบการนะคะรวมไปจนถึงลุ้นรับของรางวัลกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
ครับ ถูกต้องครับลำดับต่อไปนะครับในขณะนี้ท่านประธานและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับจะได้ร่วมกันเยี่ยมชมร้านค้าต่างๆภายในงานครับคุณมอส
ใช่ค่ะซึ่งภายในงานนะคะมีการจัดงานนะคะที่บริเวณ Big Zone ชั้นหนึ่งศูนย์การค้า Imperial World สำโรงตำบลสำโรงเหนืออำเภอเมืองสมุทรปราการจังหวัดสมุทรปราการแห่งนี้นะคะทุกๆท่านนะคะที่สนใจสามารถแวะมาเยี่ยมชมนะคะเลือกซื้อสินค้าภายในงานกันได้เลยนะคะซึ่งภายในงานค่ะก็จะมีสินค้านะคะจากผู้ประกอบการสินค้าเกษตรนะคะเกษตรปลอดภัยรวมไปจนถึงผู้ประกอบการสินค้า โอท็อป วิสาหกิจชุมชนนะคะสินค้า เอส เอ็ม อี ของดีของเด่นจังหวัดลพบุรีค่ะเข้าร่วมแสดงแล้วก็จัดจำหน่ายมากกว่า ห้าสิบ ร้านค้าเลยค่ะพี่บอลยกมาให้ทุกท่านนะคะได้เดินเลือกซื้อเลือกช็อปเลือกชิมกันได้ในบริเวณ Big Zone ศูนย์การค้า Imperial World สำโรงแห่งนี้ค่ะ
นอกจากนี้ครับภายในงานยังจัดให้มีกิจกรรมพิเศษเช่นนาทีทองครับหรือว่าจะลุ้นรางวัลทุกวันรับรองว่าทุกท่านจะได้รับทั้งความสนุกสนานและก็สินค้าดีๆจากจังหวัดลพบุรีติดไม้ติดมือกลับบ้านอย่างแน่นอนครับรวมไปถึงตลอดทุกวันของการจัดงานนะครับในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทุกท่านจะได้ร่วมสนุกกับมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังอาทิเช่นวันนี้ครับอีกสักครู่เดียว
ค่ะ
บนเวทีพบกับก้านตองทุ่งเงินครับ
พลาดไม่ได้เลยค่ะ วันที่ สามสิบ พฤษภาคมนะคะ พบกับคุณก๊อตสิทธิรักษ์ค่ะ
วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมพบกับดอกแคร์ท็อปไลน์ครับ
วันที่ หนึ่ง มิถุนายนพบกับยานิท็อปไลน์ค่ะ
และในวันที่ สอง มิถุนายนครับ ส่งท้ายการจัดงานพบกับคุณไอซ์ไหทองคำนะครับ และนอกจากนี้หลังพิธีจบหลังจากจบพิธีเปิดงานครับ ในวันที่
ค่ะ
สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สามสิบเอ็ด พฤษภาเนี่ยที่เราย้ำไปเสาร์นี้ ทุกท่านจะได้พบกับการรังสรรค์เมนูใหม่จากของดีจังหวัดลพบุรี จากเชฟบูมกัญญารัตน์อีกด้วย
แล้วก็เราจะได้เจอเชฟบูมอีกครั้งหนึ่งในวันเสาร์ซึ่งอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้เองนะคะ
ไม่กี่วันถูกต้องนะครับ
สำหรับท่านไหนที่มาวันนี้แล้วอยากจะมาเดินให้ครบทั้ง ห้า วันเลยก็ได้นะคะ
ใช่แล้วนะครับในขณะนี้เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านร่วมเดินเยี่ยมชมนะครับบูธสินค้าทั้งห้าสิบ ห้าสิบบูธเนี่ยจากจังหวัดลพบุรีไปพร้อมกับท่านประธานในพิธีได้เลยนะครับ
โอกาสนี้นะคะดิฉันมอสน้ำอ้อยชนะพานค่ะ
และผมบอลธนทรัพย์อุ่นสวงครับเราสองคนขอปิดกิจกรรมเวทีพิธีเปิดไว้เพียงเท่านี้ครับอีกสักครู่เดียวบนเวทีพบกันกับกิจกรรมต่อไปรวมไปถึงมินิคอนเสิร์ตจากก้านตองทุ่งเงินครับวันนี้เราสองคนขอลาทุกท่านไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ